ครับ SanMinifarm สวัสดีกันเช่นเคยครับนะ มาพ้อกันขากลับครับมื้อนี้ เอ้า ไปลงน้ำเป็นหยังบัด เอาปล่อยให้สกายแล็บไปหนองหวายจนได้เนาะ เฮ้ พาพู้นไปไกลพุ้น ไปบัดมื้อเช้า ของแท้ ไหลมานั่น แล่นซอดแล้วพู้นอีก โอ้ ของแท้อีหลีวะ พาหมู่ไปอย่างดีแต่มีหัวหน้าทีม แต่ว่าหมู่นี่บ่ไปนำเขา <laughs> มันได้เข้าแก๊ง <laughs> งัวหูบ่ไปวะ มีอยู่สองคอกอยู่นี่ งัวแบกมาสองโต นอกนั้นไปหมด
ลอยน้ำไปนำ
มาเร็ว เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเร็ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มาสาวก่อนหมู่แล้ว เฮ้ย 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 นี่ไหม บ่ติงเลยนี่ไหม มาแล้วเนี่ยเจ้าของนะ มึนครับ
ยางมึน
เฮ้ย กินขี้ได้เสย เฮ้ย
ยืนบ่ติง
เนี่ยมันหนาวเสยเลย อิหยังวะ เฮ้ย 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 โอ้ มื้อนี้อิ่มอยู่ดอก เอา อิ่มทุกตัวครับวันนี้ ไป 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 บ่เป็นหยังหรอกครับ แน่นทุกตัวครับ ถุงลมทุกตัว บ่ลงบ่เย็น
โอเค เหนื่อยเด้อ
แม่นเขาไปแล้วบ่ เขาบ่ทาเด้ เอาอีกแล้ว น้ำขึ้นอีกบ่นี่ บ่เหลือ โอ้ย ทางนั้นไปแล้ว ลงไปแล้ว
มา ใจเย็นลูกพี่ มองเขาได้น่ะ อย่าล็อกเครื่องไปเด้อ
<laughs> ฮะ เกือบเพียก เกือบเพียก เกือบเพียก
ไป
อาการเกือบเพียกครับ เอาเมื่อยก่อน เอาเมื่อยก่อน เอา ตอนนั้นก็ไปจังซั่นบัด เต็มเรือครับ กินน้ำก่อนครับ ใจเย็น กินน้ำใจเย็น ยิบขึ้นมาพี้อีกแล้ว เฮ้ย ลง หนึ่ง สอง สาม ลง เอายัง ปล่อยลูกโป่ง มื้ออื่นว่ามันหายแล้วนี่ ลุย เอา ลอยกลับเข้ามายังบัด มื้อนี้คือบ่ฟ้าวมื้อนี้ น้ำหลายบ่ เฮ้ย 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 น้ำมันไหล มันฮู้ว่าน้ำไหลแฮง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป ไป
เฮ้ย ลง ลง ไปแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย มาได้แล้ว มาได้แล้ว
น้ำมันลอยสองรอบ
เอา ของเขาปอดพุ่นแล้ว
เอาอีก เอาอีก
ไปทางไหนอีก
พอ พอ อยู่ตู้ละ ขึ้น ฮะ ไป ลงไป
การเตื้อจ๋าแนวลำ เป็นน้ำเข้มเตื้อจ๋าเลย เสียบอ่อนต่อ
กินน้ำน้อยบ่
เสียบอ่อนต่อ
นี่นะไปถือ
แข้งบ่ได้
ลงยังไง
เป็นแข้งแน่เนี่ย ผู้ต้องถ่ายได้สระน้ำไปตลอดทางเลย
โดนแล้วครับผม
อันนี้เลี้ยงวัว เขาเลี้ยงหมากับวันเหรอ
ทั้งสองล่ะ
เล่นเสืออยู่ บ่ยอมมา
นี่
อีดำอีกรอบเว้ยมึง
ถือว่าพญกิจ หาไปเงียงแล้ว น้ำขึ้นมือย่างแห้งมันคือบแลนป่า
มันขึ้นหลายมันมีมันเรียน ปลอมพอเลย เหยียบน้ำมันหูเลย ต่างตายให้เก่าครับ เขาโค้งเอาลอยกลับไปจัง
เขาเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ
เขาจะลอยไปลอยมาเลย
มีความสุข
มันหาหมองกาย
<laughs>
หาหมองกายข้อ
เออคือยังว่าหน่อยไก่คอไก่ข้อเมียคือว่าแต่
ไก่เผือก
ออกไม่เอาต้องออกแรง
โอ้ไอ้นั่นที่เขาโขงร้อยดีเว้ย
ลูกกายเสือเหรอ ลูกสาวกายเสือ
โอ้ไอ้นั่นเห็นฟังแล้วจำใหญ่เลย
<laughs>
จำใหญ่เลยเอ้า
อ่ะ
คือด่าผู้ลงโคงลงโคงป้าดีลอยแต่
<laughs> มันยื่นละ
ฮะ
มันปีนมันปีน ท้องมันปีน
ขามันเฮ็ดจังไดมันเฮ็ดคือหมาบ่
มันคือมันปีนมันเอียงมัน
เอียงเลย
ผู้ มันพลู
แล้วขางเอานะ
มันสูบลมเขาท้องมันบ่มันเลยบ่จม
เออ เออมันพลู หมามันบ่มีถุงลมเนอะนี่ถุงลมนี่ภัยมันมีเนอะ มาขึ้นมาเร็ว เอาแล้วหอแล้วหอแล้วอึบอึบอึบ ถึงแล้วถึงแล้ว คนความมือ
แม่มึงจำใหญ่เลยเอ้าจำใหญ่เลยเอ้าเห็นฟังแล้วเอ้า
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้แม่นี่ฉลาด
ฮะ
โอ้อ้อมใต้น้ำมู เขาโขงกันร้อยลัดเอาเลยล่ะ นี่โขงก็น้ำมูอยู่ สองร้อยลัดเอา
ลึกบ่หัวหน้า ลึก ลึกเรียบร้อย ขึ้นมา เรียบร้อย เก็บ มาขึ้นมาเร็วโอ้พุ่นเขาโค้งยังเสืออยู่ มา มาไปยืนขวางหมูนะมาเถิน ไหลมาในหัวมันขวางหมูขึ้นนั่น ไปขึ้นไป พักผ่อนกันไป เลยไปเลย มา มาเร็ว มา มา เอา ขวานไปยังเนาะ แบกขวานเมือครับ แบกขวานไปแลกเหล้าบ่ ขึ้นมา
โอ้ อิ่มแฮงเลย
อิ่มมื้อนี้ อิ่มอยู่มื้อนี้ บอกแล้วบ่ไปไกล อิ่มอยู่
ไปไกลอิ่มเลย
เออ มื้อนี้เลี้ยงอยู่ฝั่งนี้จบเลย ต้องยับ อยู่น้ำอะไรเรามากินทา
เลี้ยงไส
เลี้ยงตะกร้าสองหน่วย
ของที่อยู่
เคยไปกินกันนี่
เอาว่าเขากินข้าวเดียวเท่าไหร่มันนี่เลย
โอ้ย แล้วมันนี่ก็บ่อยู่ดอก มันสั่นอยู่เด้นี่ เวลามันจ่ออยู่เด้ มันอิ่มแล้ว เอาพอเท่านี้ครับ ขึ้นท่าเมือแล้ว ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ